วัตถุดิบหลักที่ สามสำหรับทำเมนูสุดท้ายในรอบนี้ก็คือ ไตปลาในโจทย์อาหารใต้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
อ่า
เริ่มต้นแล้วครับแม่วัตถุดิบอันนี้มันไม่ใช่ธรรมดา
วัตถุดิบอันนี้บอกว่ารอยแรงหู้แน่ๆเลยมันเป็นคลาสสิก
คลาสสิก
คืออาหารใต้ต้องมีอ่ะ
ค่ะ
สัญลักษณ์ของปากใต้เลย
ไม่มีไม่ได้
พูดถึงอีสานคือปลาร้าพูดถึง
ครับ
ค่ะ
ปากใต้คือไตปลาอ่าไต่ปลาที่เรานำมาในวันนี้เป็นไตปลาทูตอนนี้มีเวลาเหลืออยู่ไม่ถึงยี่สิบนาทีต้องมาลุ้นกันว่าพวกเขาจะทำทันไหมนะครับ
แน่นอนเลยอะ และผู้ท้าชิงก็ใส่ลงไปในหม้อแล้วด้วยครับ
โอ้โห
นี่เป็น
ตัก
นี่
หม้อต้มขมิ้น
ไตปลาลงไปในหม้อต้มขมิ้นเลย
ใช่
อันนี้ก็แปลกอยู่นะ
ใช่ ครับ
อ่าแปลก
โอ้ต้องใส่เครื่องเทศแบบนี้นะ
ก็ใส่ตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดซอย
ตะไคร้มีได้ไหมฮะมะกรูด
หอมแดงซอย
โอ้โห้
โอ ใส่เยอะฮะใส่เยอะเลย
อันนี้เขาใส่เยอะเลย
คุณมาตีครับร่อยแรงน่าดูเลยนะครับผู้ท้าชิงนะครับได้ใช้น้ำไตปลามาต้มให้เดือดแล้วก็ต้มผสมกับสมุนไพรมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นแล้วมีหอมแดงซอยตะไคร้ซอยผมไปสอบถามมานะครับจะใส่ลูกมะกรูดแล้วก็จะมีเนื้อปลาซาบะย่างและมีน้ำมะนาวกะทิด้วยนะครับเพื่อจะเป็นพุงปลาอื้อและนี่คือเมนูใต้โบราณหาทานยากเป็นของโปรดของคนในครอบครัวผู้ท้าชิงด้วยละครับในเมนูข้าวผัดไตปลาแห้งและพุงปลาอื้อละครับ
โอ้
ทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กนะครับ
เหล็กกันบ้างครับ ในกระทะเชฟกระทะเหล็กตอนนี้เขาบอกว่ามีตัวไตปลาเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ไตปลาผัดแห้งหรือเปล่า
ค่ะ
ไตปลาเหมือนทำแห้งๆเนาะ
คุณปฏิครับเมนูนี้ของเชฟกระทะเหล็กใส่กาหยูหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปด้วยนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเขาต้มไตปลากับข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กรองนะครับหลังจากนั้นเอาน้ำไตปลาเนี่ยนะครับมาผัดกับพริกแกงใต้จนหอมใส่เนื้อหอยเชลล์เนื้อปลาซาบะตามด้วยเส้นขนมจีนปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลมะพร้าวผัดคลุกเคล้าเข้ากันนะครับเพื่อจะเป็นขนมจีนผัดไตปลาแห้งละครับ
โอ้
โอ้ยน่า
มาแล้ว
อุ้ย
กลับมาทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงบ้างนะครับ
สัญชาตญาณอ้าว ครับอันนี้เป็น
เอาอันนี้ใส่กะทิ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นแกงไตปลาที่บ้านเขา
ด้วย ฮะ
อันนี้เป็นไตปลากะทิ
อ่าไตปลาเรียบ
อ่า
โอ้โห
โอ้ยดูแม่หั่นพริกโอ้
แม่แม่ แม่
ย
ยังจะมีพริก
แม่เดี๋ยวหูดับ
เดี๋ยวก่อน
ยังไง
แม่
ดับแล้วแม่
แม่หั่นโอ้โหหูเริ่มอื้อแล้วอื้อ
เพลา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 
โอ้โห
อีกปลายมือหนึ่ง
มาแล้วค่ะ
เพลาแล้วฮะ
อ่า
ยังไม่พอฮะยังเติมอีก
อีกกำหนึ่ง
ยังไม่พอนะคุณได
อีกกำหนึ่งดูดิ
แค่ดูก็หูดับแล้วนะ
เอาใส่พริก
เอาละขณะนี้เชฟกระทะเหล็กก็เอาใบผักชีลาวครับ
ผักชีลาว
โอ้ มันนัวเลยอย่างนี้นะ
โอ้โห นี่คุณนึกนะเวลาคุณกินไปเรื่อยๆเนี่ยนะคุณมีเม็ดกาหยีด้วยมีความหอมของผักเหนาะทั้งหลายที่เขาหั่นใส่ลงไปด้วยเนี่ยนะเออ
ไหลไหล
โอ้ยังไม่พอครับ
อ๋อมาอีก
มาแล้ว
สีแดงมา
มาอีก
ค่ะ
อีกแล้ว
โอ้โห
คือตอนนี้เป็นการประชันความเผ็ดกันนะฮะ
ประเทศความเผ็ดอันนี้ของจริงนะฮะ
โอ้โห
ไม่ใช่แค่เรื่องอร่อยแล้ว
ครับ
เอาละโอ้ยแล้วใส่เข้าไปหมดเลยนะ
เป็นเรื่องของความเผ็ดนะฮะ
อันนี้ร้อนแรงไม่แพ้แม่เลยโอ้โห
อะ เอาสิ ระวังขณะที่ผู้ท้าชิงครับอันนี้เป็นข้าวผัด
เหมือนข้าวผัดน้ำพริกอ่ะเออน่ากินน่ากิน
เป็นข้าวผัดไตปลาของทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงนะครับ
คุณมาทีครับและนี่คือข้าวผัดไตปลาแห้งของผู้ท้าชิงนะครับเธอใช้ไตปลาทูมาผัดให้มีกลิ่นหอมใส่เนื้อปลาซาบะย่างลงไปหลังจากนั้นใส่ข้าวสวยหอมมะลิผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีใส่หอมแดงซอยพริกขี้หนูซอยปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยเพื่อจะเป็นข้าวผัดไตปลาแห้งคุณนาบอกว่าแม่เมื่อเห็นไตปลาแห้งก็นึกถึงข้าวสวยร้อนๆเธอจึงเอามาผัดนะครับแล้วก็จะเสิร์ฟไปพร้อมกับ พุงปลาอื้อในเมนูข้าวผัดไตปลาแห้งและพุงปลาอื้อละครับ
โอ้โห
โอ้ยแม่
ดูครับ นะมาดูฝั่งเชฟกระทะเหล็กกันบ้างครับ
โอตาเตะด้วยเออ
เจล
แม
เพิ่มอ่่านิดนึง
เชฟกระทะเหล็กก็แอบมี
เอาใส่มาเบรก
นะ
มีของหรูมาด้วยอ่า
เอาทำไมลงใต้ทะเลเขาเยอะ
ครับ
อ่า
ของเชฟกระทะเหล็กเหมือนจัดจานแต่รู้สึกมีเครื่องเคียงด้วยนะครับจานนี้
ครับ
เหลือเวลาอีกสิบวินาที
และเก้าแปด
เก้า แปด
เจ็ด
เจ็ด หก
หก ห้า
ห้า สี่
สี่สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
HeliconiaHGroup.